สวัสดีครับ ผมนิธิ ตันติพูล 5310063176 วันนี้นะครับผมจะมาทำการนะครับใส่สีชิ้นงานนะครับ render ชิ้นงานนะครับ ก่อนอื่นนะครับทำการใส่สีชิ้นงานกันนะครับ ไปที่ Appearance Scene นะครับ เลือกนะครับส่วนที่จะทำการใส่สีนะครับ ผมจะเลือกส่วนของด้านบนนะครับ กดคลิกขวานะครับ Appearance นะครับ แล้วก็ Brush Extrude นะครับ ทำการเลือกนะครับ ผมจะเลือกให้เป็นนะครับ glass นะครับ คือแก้วนั่นเองครับ เป็นแบบ texture นะครับ เลือกแก้วแบบ glass fiber ก็ได้นะครับ หรือเราอยากจะเลือกอย่างอื่นก็ได้นะครับ เอาเป็น gloss แก้วบางๆก็ได้นะครับ สีอื่นอันนี้แล้วแต่เราจะเลือกก็ได้นะครับ หรือเราอยากได้เป็นตัวอื่นเราก็สามารถทำได้ ในที่นี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น clear glass นะครับ กดโอเคนะครับ ที่นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ส่วนของเหล็กนะครับ เหล็กต่างๆนะครับที่สเวปมานะครับ ผมจะทำการใส่สีเช่นเดียวกันนะครับ เพิ่มเหล็กนะครับ ส่วนของเหล็ก ส่วนนี้ด้วยนะครับ เหล็กสองส่วนนะครับ ผมจะใส่สีนะครับ เป็น metal นะครับ ใส่เป็นนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะใส่ได้เลยครับ ใส่เป็นเหล็กนะครับ steel นะครับ เลือก brush steel ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ อาจจะใช้คาร์บอน อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเปลี่ยนนะครับ อาจจะ stainless steel เอาก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะใช้นะครับ burnished steel นะครับ จะได้มีความเงางามนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการใส่สีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการ render นะครับ render คืออะไรครับ คลิกไปที่ Tool นะครับ เลือกนะครับ Add in นะครับ กดที่ Photo Work นะครับ แล้วไปที่ Office Product นะครับ จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการเลือก พื้นหลังก่อนนะครับ Scene นะครับ ผมจะเลือก Presentation Scene นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็น Wood Floor Room นะครับ เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะทำการ Render ครับ Render คืออะไรครับ Render คือเราจะทำให้มันมีการสมจริงมากขึ้นนะครับ คลิกที่ Render นะครับ จะทำการโหลดนะครับ ก็จะเหมือนว่าเก้าอี้เนี่ยครับวางอยู่นะครับ บนนะครับในห้องนั่นเองครับ กด Render เพื่อให้สมจริงนะครับ หรือเราอาจจะเลือกนะครับ แบบอื่นก็ได้นะครับ เช่นเราอาจจะเลือกที่ Garage Room ก็ได้นะครับ กด Render ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยน Background ให้เรานะครับ นี่คือการ Render นั่นเองนะครับ แค่นี้ผมก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ